โอเคฮะก็สวัสดีนะฮะวันนี้เรามาเล่น มาเล่นว่ายน้ำกันนะกับพวกพี่ๆกันนะโอ้ยเป็นวันที่แสนสดใสใช่ไหมพี่เป้แล้ววันนี้เรามาเล่นแบบว่ายน้ำกัน
ว่ายน้ำพ่อมึงอะ
<laughs>
<laughs>
โอเคครับพี่วันนี้เราเล่นแบบอะไรกันครับ
เรามาเล่นแบบ Dropper กันนะครับ เราไปอ่านกฎกันเลยดีกว่า ทุกคนยืนเรียงแถวตรงนะครับผม
ตามอายุครับตามอายุครับ
พี่พี่เป้
ยืนเรียงแถวตรง
พี่เป้พี่เป้
ตามอายุครับ
พี่เป้
เฮ้ยใครมาพี่เป้ใครเข้ามา
เฮ้ย
เฮ้ยใคร
นั่นคือ
ใครอะ
แขกไม่รับเชิญ
เฮ้ย
เขาคือใคร
เขาคือใคร
ไอเบียร์
บ๊ายบาย
บายบายไปแล้วครับ
ไอนี่ผมรู้จักพี่โบ๊ท
พี่ไม่รู้จักโอเคอ๋อเบียร์เบียร์อ๋อเบียร์เด็กในซอยพี่เป้เขา
ไอ ไอ เออ
โอเคครับ
อ้าวเบียร์ อ้าวเฮียไอเบียร์เหรอ
ทันแล้วครับ
ไม่ใช่เบียร์เรา
ไม่ทันแล้วครับ
อ้าวชิบหาย
คนละเบียร์พี่คนละเบียร์
ออก
เบียร์
คนละเบียร์
คนละเบียร์
เบียร์
กันคนละ
เอาละครับ
เบียร์
เบียร์กัน
เบียร์นี่พี่เบียร์ที่อยู่เด็ก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dropper
โอเค welcome to
มีหนทางเดียวเท่านั้นที่จะชนะก็คือ
วัน
ตาย เลย
Survival the Fall ตกลงไปแบบไม่ตาย เดี๋ยวก็รู้อะ มีกฎข้อเดียวก็คือห้ามทำลายบล็อกนะครับไป
คือรอดจากการตาย
ครับผม
กันเลยดีกว่า let's go
อะไรเนี่ย
อ่าเดี๋ยวก่อน
อ่
ผู้สร้าง
เดี๋ยวก่อน ขอขอบคุณที่สร้างแบบนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นี่คนสร้างคนสร้างคนสร้าง
อ่ะดูกันเลย
โอเคคนสร้างเนี่ยฮะชื่อเนี่ย
ชื่อก็คือ
Play
ฮะโอ
อ่า
เดี๋ยวก่อน
เค
นะครับ
ไว้
เออ
เรื่องของเจน
เดี๋ยวก่อน สวัสดีสมศักดิ์พี่ตั้งชื่อตัวนี้ว่าสมศักดิ์อะนะอย่ายุ่งกับมัน
คอมมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าคน
คุณ
เดี๋ยว
สร้างนะฮะโอ
สมศักดิ์
ทุกคนเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวกลับมาก่อนพี่เป้พี่เป้
เคนะฮะ อะไรอ่ะ
เออลืมอ่านทางขวาทางซ้ายป่ะ ป้ายแดง
เออ
เออว่าป้ายแดงมีป้ายใส่
หูไฟแดงด้วย
อันนี้เขาบอกว่า
ป้ายแดง
if you play on server อ๋อ อันนี้พี่เซตมาหมดแล้วครับผม
อ๋อ command ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทุกคนปรับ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 ก่อนนะครับ
หืม
ปรับ smooth light off ครับ
ครับ
smooth light
พี่ผมผมเป็นภาษาไทย ความกว้างต่ำ ความ
smooth light off
ความสว่างครับ
ความสว่าง
แสงนวล
สว่างปรับสุดครับ smooth light นี่คือ อ่า smooth light คือกดกดตัวเลือกอะแล้วกด
แสง นวลแสงนวลแสงนวล
video setting อะมันจะอยู่ข้อซ้ายฝั่งที่ซ้าย ข้อสองฝั่งซ้าย
แสงนวล แสงนวล
อ่า แสงนวลปรับเท่าไหร่
เออแสงนวลปิดปิดปิด
อ่า
ใกล้สุดใช่ป่ะ
ปิดปิดแสงนวล
เลย
เป็นปานกลางนะพี่ของผมเป็นปานกลางนะ
ปิดเลย
แล้วก็ประสิทธิภาพ
อันนั้นปกติไม่ต้องอะไรเลย
แสงแสงนวลปิดเหลือขั้นต่ำพี่
ปรับระยะการมองเห็นเป็นไกลที่สุด
ไกลที่สุดนะฮะโอเคไกลมาก
เราก็เราไกลที่สุดอยู่แล้วนะ
แล้วแสงนวลปรับเป็นต่ำสุดเหรอพี่ขั้นต่ำหรือขั้นสูงสุด
แสงนวล
แล้วปิด
แสงนวลปรับเป็นต่ำสุดปิดไปเลย
โอเคมันต่ำสุดนะฮะไม่ได้ต่ำไม่ได้ปิดนะครับเป็นต่ำสุดนะครับผม
กราฟิก fast นะครับ อ่ะไปกันเลยดีกว่า เอาละครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันนะฮะ
กราฟิก
มีใครบ้างเอ่ย
เออเออ อันหนึ่งพี่กราฟิกโอเคน้อยสุดปรับหน้าจอเต็มผมไม่ปรับครับเมฆปิดโอเคปิด
Performance Performance Power Saver
ทีหลังผมจะเซ
อย่าเพิ่งมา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 
ทีหลังผมจะใช้ภาษาอังกฤษแล้วพี่ไม่เอาภาษาไทยแล้ว
อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งเดินมา
ครับ
มานี่มานี่เดินมารวมกัน
โอเคฮะเดินไปลงกันนะครับโอเคครับหัวหน้าใหญ่สั่ง
เดี๋ยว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 รอคาวพีทด้วย
โอเคครับ
ทำไมไม่ปรับใกล้นะพี่ผมกลางๆกัน แบบ
อ่าเรามีวันนี้เราอยู่กันกี่คนเอ่ยห้าคน มีเปรมแล้วก็มีคาพิไลโตะอีกคนหนึ่ง
ห้าคนครับผม
อ่ะเอออืม
อันยองอันยอง
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิป เดี๋ยวคลิปหน้าตั้งชื่อคาพิไลโตะนะ
อันยองฮะอันยอง
เออไม่ใช่เปลี่ยนชื่อดีกว่า
ชอบอันยอง โอเคฮะอ่านกันครับพี่เป้ โอเค
อ๋ออันนี้ไม่มีอะไรมี อะไร
set spawn save อ๋อนี่คือ set point นั่นเองนะฮะ
โอเค ครับ
set day นะครับเซตเช้านะฮะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกลับมาดิ
โอ้ทำไมมันเป็นรูปเนี้ยโอ้
ต้องให้โบ๊ทไปกดเอาโบ๊ทไปกดเลยไปกดปุ่ม
เปล่าเปล่าไม่ใช่ต้องยืนตรงบล็อกทองแล้วกด
ล่วงสิครับ
หรือเปล่า
ล่วงสิครับ
เปล่ามันจะเป็น
แน่นอน
ไงไม่รู้
ไม่เชื่อก็ลองดูครับ
เดี๋ยวก่อนใครใครไม่เกี่ยวเดินถอยมาใครไม่เกี่ยวเดินถอยมา
เฮ้ยเฮีย
เอาละครับไปแล้วครับหนึ่งศพ
เอ้าไอ้ไอ้ อะไรไอ้อะไร
ตายครับเรียบร้อย
ผมคนที่สองนะไปแล้ว
เดี๋ยวดิรอโบ๊ทมาถ่ายก่อนโดดไปไหม
โอเคตามทีทุกคนไปคอมมานโด go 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 go
อ้าวโบ๊ทโบ๊ทโบ๊ทไหน
go
โกไหม
ไหนดูดิ
ไม่กล้าโกอะไรวะเนี่ย
อ่ะ
ไปเลยเป้
พี่เหรอพี่อะพี่ไปแล้วนะ let's go
ไปเอ้าเฮียลง
ไปเลย
เอาแล้วครับ
ก่อนอีกโทษทีพี่
เล่น
เลงกลางครับเอื้อ
รอดรอดพี่รอดว่ะแหมให้มันรู้ซะบ้าง
ผมไปต่อแล้ว
พี่บินไปเลยพี่บินผมรู้พี่คือ
เฮ้ยเอาแล้วนะพี่ไปนะ
เอาเลยพี่
โชคดีมีชัยเว้ย
อู้เฉียดตาย
โชคดีพี่ชัย กูอยู่ตรงนี้แหละกูรู้แล้ว
โชคดีมีชัยเว้ยโชคดีมีชัยไอ้เหี้ย
เออ รอดครับมีกล่องครับเอ้ยพี่เป้เขาบอกให้เก็บเพชรเป็นแต้มใช่ไหมครับ
ใช่แบล
ใช่เบลนะฮะ
ไม่ไม่ถ้ามีอะไรให้เก็บก็เก็บเก็บไป
อุ้ย หาเพชรคือแต้มนะครับโอเค เลยได้กี่แต้มมาห้าคนนี้เลยได้กันกี่แต้ม
เอาพีทและโตะยังไม่ไปเลย
โอ้ยเชี่ยเจ็บ
รอก่อนรอก่อน
อ่ารอครับโหเสียวอุ้ย
โบ๊ทโบ๊ทมายืนดูตรงนี้โบ๊ทมายืนดูตรงนี้ดูคนบิน
เพื่อ
เอาละครับมีคนนำมาแล้วนะครับสามแล้วนะ
ตอนนี้ครับเหลือเหลือเหลือผู้ชีวิตรอดกัน สามคน
เออตายคนเนี้ยปึ๊บรอดครับพี่วินรอด
โอ้ยรอดแล้วกูรอดแล้ว
แมปโหลดไม่ทัน
กูรอดแล้ว
ผู้ผู้รอดชีวิต
เอือ
กูรอดแล้ว
มาอีกหนึ่งคนครับ
ไปแล้วครับ
อืมกูรอดแล้ว
ไปแล้วฮะ
ประเด็นคือแมปมันโหลดไม่ทัน
เออทำไมเขาเขาพีกูไปยันสี่ตัวแล้วอะ
<laughs> ไม่เก่งเรื่องกัน
เขาพีแล็กโตไปยันสี่ตัวแล้ว
ไม่เก่งเรื่องกระโดด
เดี๋ยวแบบหน้าเอา
เฮ้ย ใครตายน้อยสุดชนะเว้ย
เออ
บ้า
เออเดี๋ยวแบบหน้าเอา minimap ออก
ใครตายน้อยสุดชนะเมื่อกี้พี่ตายไปยังไม่ตายเลยสักรอบอ่ะ
ผมตายเท่าไหร่แล้วพี่
ใช่เพราะเพราะเป้เมื่อกี้เป้ลองทับคิวให้นะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมผมผมขอ spoil ได้หรือเปล่าไม่ได้เนอะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
Teleport to next level
รออ่ะ
ไปต่อ
นะครับ ไปด่านต่อไป
อยากอยาก spoil มากเลยเออ
พี่บอสเปิด
โอเค save point ครับเก็บเก็บ point ครับเก็บ point ครับโอเค
อืม
เซต
Set day นะฮะ
Set spawn safe เลย spawn safe เลย
โอเค โอเค
กดทีเดียวพอกดทีเดียวพอกดทีเดียวพอ
เดี๋ยวของมันบล็อกพัง
กดทีเดียวพอ
มาแล้วมา
มันกดทีเดียวก็ทุกคนแล้วนี่พี่ใช่ปะ
ได้อ่ะโบ๊ทไปกดโบ๊ทไปกด
มา
ไม่โบ๊ทต้องเป็นคนลองของก่อนเสมอเว้ยไป
พี่โบ๊ท
โอ้โห
โชคดี
อะไรเนี่ยเลเวลสอง
พี่โบ๊ทขึ้นมา
โชคดีมีชัย
เอออ่ะ
ก่อน
โบส
พี่เองก็ได้มามาพี่เองพี่เองมา
ฮึบ
พี่โบ๊ทรอ
บ๊ายบายเฮ้ยเฮียอุ้ยโลกกลับด้านโลกกลับด้านทำไมโลกมันเป็นอย่างนี้เฮ้ยไอ้เฮียอะไรเนี่ย
โอ โห
พี่ มันโลกกลับด้านอ่ะ
ไปแล้วครับ
เฮ้ยพี่เขาให้เหยียบต้นไม้ไหมเหรอ
เหยียบพ่อ
เอ้ยไม่ใช่มันจะมีน้ำอยู่มันจะมีน้ำอยู่อะ
เหยียบก็ตายสิไอ้โบส
เหี้ย
เอาไม่รอดอีกแล้ว
ขอให้หลบขอให้หลบ
เอาละ เป้แม่งเล็งนานไปเปล่า
โบ๊ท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 มากับพี่โบ๊ทมากับพี่เดี๋ยวพี่พาไป
ได้พี่ไปหนึ่ง ลงมาแล้วลงมาแล้วในน้ำไม่เห็นมีน้ำสักช่องเลยเออ
โบ๊ทมากับพี่เดี๋ยวพี่พาไปโบ๊ทมานี่มานี่
ครับพี่
เนี่ยโบทเพิ่งเกิดโบทเพิ่งเกิด
มาอยู่อย่างนี้นะมาอยู่อย่างนี้นะแล้วมองลงไปแล้วมันจะเหมือนเราวิ่งอยู่ในป่าอย่าชนต้นไม้
ครับ มอง เฮ้ยเฮียตกไอ้เฮีย frame rate frame rate กระตุก
ไม่ยอมกดชิปไอ้ห่าเอ้ย
ไหน โอ้กลัว ไหน
ตายเลย
เอาแล้วนะพี่ไปแล้วนะ
มันไม่มีน้ำพี่
เปิดแล้ว
นะพี่ไปแล้วนะ
ไปเลยคอมมานโด
อู้
อ๋อต้องไปเรียก
โอเคครับผมรอดคนแรกครับผมรอดคนแรก
เอ้ยไม่เห็นมีน้ำเลยอ่ะน้ำ
ไอ้เหี้ย
มันมีน้ำอยู่ข้างหลัง
อยู่ไหนอ่ะ
มีมีมีข้างหลังข้างหลัง
พี่มันต้องลงมาถูกถูกถูกรู
ไหนก็ถูกรู
รู
เราขนาดเรื่องชำนาญเรื่องรูครับ ชำนาญเรื่องรู
หนีรอดแล้ว
ไอ้เห
แท็กหน่อยแท็กหี้
ย
พี่เป้เจ้ามืด
น่อยแล้วกระโดดแท็กหน่อยแท็ก กระโดดแท็กเออสุดยอดสุดยอด
โอ้อีเฉาอ่ะมีทงมีแท็กกันด้วย
เฮ้ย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 กูไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่นนี้กูไม่ได้ตั้งใจเออเฮ้ยรอดแล
เอ้ยพี่วินแท็กพี่เป้แท็กแท็กเย
วโอ้โหเข้าพร้อมไอ้โบ๊ทเลยว่ะ
้
เย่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 
เย้ไอ้ห่าไอ้โลกกลับด้าน
เอาอีกแล้วครับ
เหลือสองคน
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
เหลือคนหนึ่งคนคนหนึ่ง
เข้าพี่เล็กโตกกู
เฮ้ยพี่เป้สไตล์น้อยสุดอะ
เป้ตายน้อยสุดตอนนี้
ใช่พี่เป้โหดมากเลยสามตัวเองอ่ะพี่ตั้งเก้า
ดูพี่โบ๊ทดิอะ
ไม่ไม่พี่ก็สองตัว
โอ
เดี๋ยว้นะเข้าพี่เล็กตกยังไม่มาเลยตอนนี้เล็งอยู่
ฮะ แสดงว่าแสดงว่ามันแหลกแล้วล่ะพี่
อยู่ไหนอ่ะ
จริงเหรออยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม disconnect ก่อน
เอาละครับเราจะมา
ตายครับ
เอาแล้วนะครับ
ดำน้ำกันนะ
เออเมื่อกี้เนี่ยตกลงไปแล้วไงเมื่อกี้
นี่แหละครับผม
ดือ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 
เนี่ย มันมันไม่โหลดไง
หาพี่เป้
เฮ้ยด่านแรกใครลงคนแรกนะพี่เป้ป่ะ
ไว้ ไว้มันตกชนนะครับ
เปเปเป
รอบเดียวเท่านั้นแหละ
พี่พี่
รวดเดียวผ่านเลย
พี่ตก
ด่านด่านที่สองผม
เฮ้ยมีกล่องด้วย
ไม่ไม่หมายถึงว่าใครผ่านคน
เอ้า
อ๋อใครผ่านคนแรกเฮ้ยมีกล่องต้องเก็บ
แรก
point ครับ
โบ๊ทโบ๊ทโบ๊ทเอาเพชรไปเร็วมีกล่องมีกล่อง
พี่เป้ครับด่านนี้เราพยายามให้เก็บ point เยอะสุดว่าเราเขาบอกว่าด่านพอเราพิชิต
มีเพชรอยู่นี่
map ต่างๆเราจะเราจะได้กี่คะแนนพี่เอาแล้วอยู่ไหนเพชรอ่ะ
โบ๊ทโบ๊ทอยู่นี่อยู่กับพี่มาเอาเร็ว
อ๋อพี่พี่เห็นละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว map map มันไม่
มีกล่องซ่อนไว้
map ไม่เละ map ไม่ gen เดี๋ยว
แบบไม่เจน
map ไม่ generate
map ไม่ gen แปลว่าปรับกราฟิกผิดนะ
เจน
ผมปรับเร็วแล้วปรับไกลแล้ว โอเค smooth light โอเคเรียบร้อย
ลงม
ลงมาแล้ว
ได้เวลา
า
เอ้ยเอ้ยผิดลูกเอือ
อือหือเอาแล้วนะครับตอนนี้
แล้วอะนะ
ตายครับผมรับรองครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวเราไป set spawn ให้เพื่อนให้เราไป set spawn ให้เพื่อนดีกว่าป่ะ
โอเคป่ะ
เอ่อแปลจะง่ายกว่า
เขาเป็นคนที่ไม่มีฝีมือนะฮะจบครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเคนำนำไปแล้วสิบตัวโบสตามมาติดๆเลยเนี่ย
คนไม่มีฝีมือนะ พี่อาจจะ พี่อาจจะกลายพี่อาจจะตายเก้าตัวแต่ฝีมือพี่ก็ไม่ด้อยกับใครนะฮะ
อือหือ
save point ครับเก็บแต้มครับโอเค
อ่าโอเคครับ
พยายามเอาแต้มเก็บไว้กับผมนะพี่
พอย
อืม
อ่าโบสกด set spawn ดีค่ะ
พี่โบ๊ท
เอ้ยอะไรวะ
พร้อมเลยผมจะกดแล้ว
โอเคมา
เฮ้ยใครใครจะกดอ่ะโบ๊ทไปถ่ายแล้ว
อ๋อผมอีกแล้วเหรอ
เปรมเปรมจะกดแล้วเปรมจะกดแล้วไม่ไม่ให้เปรมกดให้เปรมกด
อ่ากด โอ้เฮ้ย
โอ้พระเจ้า
พระเจ้าจอร์จโลกตาบอดสี
เปรมเปรม
ผมลงก็แรก
ไปเลย
ไปพักมัน
เจ้า
เอาหัวมงพี่เป้ไป
โอ้โห
ขาสั่นพี่เป้จะขาสั่นพี่วินกับพี่เป้จะขาสั่น
โอ้ยไอ้เหี้ยเห็นเห็นแล้วแม่งตาลายว่ะ
พี่วิน อย่าขาสั่น พี่เป้พี่วินจะขาสั่นครับพี่เป้พี่เป้
เหี้ยเห็นแล้ว
หนึ่งสองสามมาโดดพร้อมกันพี่มานะหนึ่ง
อย่าอย่าขาสั่น ไ
ไปนะ
สองสาม
สอง
ป
สาม โอ้โห
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยตาลายชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วกูโอ้โห
เอ้ยรอดครับ
รอดครับเหมือนกันเออ
รอดครับ ง่ายมาก
แป๊บหนึ่งฮะ
ตายห่าแม่งกูอยู่เป็นมุมไง
เอ้ยมี point ครับมี point ข้างบนครับ มีแต้มข้างบนครับ
สบายบอกเลย
โอ้
โอเคครับแต้มอยู่ไหนครับแต้มอยู่ไหนเอ่ยอ่าขอแต้มด้วยครับ
อ้าวชิบหายแล้ว
โอเค
เอ้ยเกือบแล้วอีกนิดเดียว
เฮ้ยครับ บอกแล้วเป็นคนที่ไม่มีฝีมือใน Family ครับจบ
เออแต่เรื่องแต่เรื่องทำฟาร์มผมก็ไม่แพ้นะ
เอาอย่าอด
เอ้า เฮ้ยด่านนี้พี่ตายไปสามตัวแล้วอะ
ผมไม่ตาย
โอ้ยพี่
ผมตายห้าแล้วอ่ะ
พี่พี่
พอลงมาคนแรกไม่รู้อะไรเลย
ไม่ ด่านแรกๆอะไม่สำคัญ มันจะมันจะไปวัด
อ้าว
อยู่
กันด่านหลังๆบอกเลย
อยู่ที่แรงดันและลีลานะฮะ
เอออยู่ที่แรงดันและลีลา
นี่นี่พี่คำนวณไว้แล้วเมื่อกี้มันต้องลงไปประมาณตรงนี้เว้ยมันต้องไปประมาณตรงนี้เว้ยตรงนี้เว้ย
ถุย พี่เป้ก็เล่นตามเฉยเลย
โอ้ตรงนี้เว้ยได้ยินเสียงคนขาหัก
โอเคครับพี่ตาม ตรงนี้เว้ย ดังปักเลยเมื่อกี้นี้
ไหนพี่วินลงมายัง
คือตรงนี้อันเนี้ยอันเนี้ยชัวร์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 แล้วชัวร์แล้วชัวร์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 
เอาละครับพี่วินลงมาแล้วครับพี่วินลงมาโอ้โหรอดไปแล้วครับผม
เสียงน้ำดังตุ่มนะฮะ
บอกแล้วว่าชัวร์
แล้วขึ้น
เมื่อกี้
บอกแล้วว่าชัวร์เสียงดัง
ไปกันเลย
เมื่อกี้ขาสั่นกันทั้งนั้นเลยนะฮะ
ฟังชัด บอกแล้วว่า
นี่ด่านที่สามใช่ไหมใ
ชัวร์รอบนี้
ใช
ช่ป่ะนี่ด่าน
่
ใช่
ที่สามใช่ป่ะ เราก็ผ่านด่านที่สามไปอย่าง ง่ายได้ปะวะก็ก็ง่ายอยู่นะ
ง่ายดายนะ ก็ง่ายอยู่ครับ
ง่ายอยู่ด่านนี้ถือว่าง่าย
ทำไมพี่แม่งไม่ง่ายอยู่ตรงไหนวะ
โอเค save ครับตอนนี้ได้
รอบนี้พี่รอบนี้พี่วินกดรอบนี้พี่วิน
อ๋อพี่กดครับ save ครับ
อ่าได้ได้มามา เอาแล้วนะครับเขาบอกว่าเลเวลสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวโบ๊ทไปถ่ายโบ๊ทไปถ่ายกัน
เป็นด่านเกี่ยวกับรถสินะโอเคได้มันเหมาะกับพี่มากเกี่ยวกับเรื่องรถ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ฮึบเอาแล้วนะเฮ้ย โบทแกล้งกันเหรอวะ
อย่าขาสั่นพี่อย่าขาสั่นพี่วินอย่าขาสั่น
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
เอาไปลงของกันทุกคนยืนให้หมดสี่คนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมนี่เอง
เฮ้ย
ทุกคนยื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 นก้อนทองหมดเฮ้ยไปไหนอะ
โอเคได้
ได้ได้ได้เอา
โอเคได้
เออ
มามา
ได้ได้
ทุกคนยืนหมดเออมา
มาดิ
ได้เอาตรงเอาเลือกเลือกบล็อกเลยอะ
ไปพร้อมกันมา เอาอีกคนนึงไปไหนอะอีกคนนึงไปไหนอะ
ใครเอาบล็อกไหนเอาเอาบล็อกนี้เอาบล็อก
แป๊บนึงผมหา
หลุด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 
นี้บล็อกนี้บล็อกนี้บล็อกนี้
ผมว่าผมหลงแล้วล่ะ
ไปไปไหนอะไปไปเดินผิดผิดช่องแล้วไปกลับหลังมา
ผมว่าผมหลงแล้วล่ะพี่
เอ็งเอ็งเดินไปไหนอะเขาเดิน
เอิร์ธอยู่ไหนอะ
โอ้ยารีเจนนี่เป้
หืม
มีสองช่องมีสองช่องครับ
อ๋อยา speed มาเอาเร็วยา speed ต้องใช้ยา speed
ไปไหน
อ๋อ
กลับมาเขาไม่ไปห้องนั้นกัน
เอาไปไหนแล้ววะ
โอ้
เออ นั่นดิ ผมมาอยู่ไหนเนี่ย
บอกให้เดินเป็นกลุ่มอย่าไปไหนยอมตายเลย
ตายแล้วแต่มันก็
ตา ตา
โอเคกลับมาสปาวแล้วโอเคมารวมกันที่เดิมครับ ยาสปีดได้มาแล้ว
เอากินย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 าพร้อมกัน
เฮ้ยแล้วแล้วห้องนี้มันคืออะไรเนี่ยห้องเล็กเนี่ย
ไม่มันเป็นห้องสำหรับสำหรับคนติดบั๊กครับ
ใช่
อ๋อ
เอื้อ นั่นไง ว่าแล้ว โทษฮะคราวนี้นัตโตะ
เอามายืนพร้อมกันมายืนพร้อมกันเร็ว
เข้าเข้าพี่
โอเคฮะทุกคนอยู่พร้อมกันครับเราไปด้วยกันครับ
ไปแล้วครับ ได้มา เดี๋ยวกินยาก่อนกินยากินยางำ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 
อ่ะร้องเพลงร้องเพลงด้วย
Happy birthday to
ไปแล้วนะครับ
Day to you
you
ไปแล้วครับ
เหลือคนนึงไอ้คนไปไหนอะ
Happy birthday
อาเชิญเจ้าภาพมา
คนหลุดไปแล้วครับ
หลุดไปแล้ว
ตัดแมป เชิญเจ้าภาพมาตัดแมปและกินด้วยกัน
กดไปก่อนกดไปก่อน
โอเคไปกดเลยนะ
ไปเลย
ไป
เอาละครับวัน
บ๊ายบา
ไป
นี้
ยโลกนี้ลาก่อนวู้ฮู้
เออไหนวะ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 
เอ้ย อย่าเออ
เอ้ย
แป๊บนึงนะพี่
ผิดอ่ะ
โอ้ยตายโอ้ เซ็ง
โอ้โหโคตรง่ายเลย
ต้องลงตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยทำไมพี่ไม่ลง ตรงที่มันเป็นน้ำไง
ไม่ไม่ไม่ฟังนะครับฟังนะครับมันจะมีรถคันสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีทองให้ลงคันสีฟ้ามีสองคัน
ใช่ กูตายของไม่ตก
เป็นน้ำ
เหรอเนี่ย ทำไมคนสร้างแบบพิสดารจริงๆ โอ้ยมองไม่เห็นเลย
ไอ้เหี้ยแล้วกูไปลงสีน้ำเงินทำไม
อ๋อ
เออ ลงสีน้ำเงิน
นึกว่าเป็นแกะน้ำอยู่ตรงนานหรอเป็นบล็อกไอ้นี่บล็อกเขินแกะ
อ๋อ อือหือมันหลอกกู
จะบอกว่าไม่เคยเล่นมาก่อนนะเนี่ยแต่ว่า
ไม่เคยเหมือนกันพี่
แต่ว่าประสาทสัมผัสการตกจากที่สูงนี่บอกเลยว่าเร็วมากเพราะตายบ่อย
เอาครับคนรอดที่ที่สองครับผมครับ
เฮ้ย โอ้ยแมปไม่โหลดแมปไม่โหลดอะพี่เซ็ง
โอ้โหแม่ง โหลด
ผม
หนึ่งครับ
ว่ะแต่ว่าแม่งมองไม่เห็น
ลง ผมลงรถนี้อ่ะผมไม่ได้ลงรถนู้น
โอ้ย ตายสองตัวแล้วครับ frame rate ตก
เฮ้ยโบอสพี่นำอยู่เว้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเล็งเล็งดีๆก่อน
นี่ทำไมพี่เป้ตายสามเองอ่ะ
เอ้ยรอด
โบอสมึงเร็วไปปะเนี่ย
รอดครับ รอดครับ
เอาครับพี่โบ๊ทครับเป็นผู้ เอ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงดิ
ชีวิตรอดคนที่สองเอ้ยคนที่สาม
เออ
เอ้า
โอเคกูรอดแล้วกูร้อดแล้ว
โอ ยตาย
อ้าวพี่วินเป็นคนชีวิตรอดคนที่สี่
รอดมาแล้ว
เอาตายก็เยอะนะฮะตายก็เยอะ
โอเคครับ ตายก็เยอะนะครับ
ตายก็เยอะนะฮะ
ด่านนี้ให้กิน
เดี๋ยวไอ้
เอ้ยรอด
ขอตั้งชื่อด่านนี้ว่าตึกใบหยกแม่งโคตรเหมือนเลย
<laughs> เหมือนมาก
อืม
มันชั้นเท่ากันปะเนี่ยเฮีย
เดี๋ยวนะ มันหลอก
ทางนี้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 
ตาย
อะไรนะตามพี่เป้ตามพี่เป้ตามพี่เป้ครับ
พี่โบ๊ท ทางนี้ ทางนี้ครับ
อ่าไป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 
อ่ะ
ทางโน้นทางโน้นทางนี้ไม่มีอะไรเลย
ไอพี่เก็บแต้มมาให้แล้วโบทเดี๋ยวโบทเอาแต้มจากพี่ด้วย
โอเคพี่ขอนะ
รถเขาผิด
นี่
อ่า
เอาแต้มประเด็นไปไหนอ่ะ
ข้างหลังไงเข้าตัวไปแล้ว
วินโดว์ไปแล้ว
พี่เป้แล้วยังเป็นพี่ใหญ่ที่ยังนำแต้มเหมือนเดิมนะโอ้โหสิบตายแค่สามตัวเองโหดมาก
อืม
ว่ามันง่ายมากเลยน้อง
ผมกากเลยอ่ะ
โอ้โห กูอยากเจอด่านที่ยากครับ
เดี๋ยวรอบเดี๋ยวรอบนี้พี่กดคนเดียวเองเดี๋ยวพี่จัดให้ดู
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
้
save ยัง save ยัง save
มึงจะกดรัวๆ
save
ล
กันทำไม
ยัง
แล้วพี่
าก่อ น
set spawn set spawn ก่อนอ่
โอเครอ
กดก
า
ทุกคนรวมครับ
ดแล้วกดแล้วมันเซตทุกคนไม่ไม่เดี๋ยวก่อนฟังก่อนครับเมื่อกี้กดแล้วมันจะเซตทุกคนนะครับ
อ่า
โอเคผมกดปุ่มเองทุกคนไปยืนข้างบน
โอเคนี่แหละ
ไม่ไม่ไม่บอสบอสบอสขึ้น ไปทุกคนขึ้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้โชว์เองเดี๋ยวโชว์เอง
lucky lucky ตรงนี้เว้ย
ทุกคนขึ้นไปอ่าโชว์โชว์คนเก่งอ่ะ
โอเคเอาเลยเอาเลยอ่าลง
มามาให้
ดู
ลงลง
มันรู้สึกบ้าง
พยายามดูพี่เป้ตายไหมทุกคนอย่าลงนะ
ดูดูนะ
อ่าดู
ใครจะฆ่าเป้
เออดูพี่เป้ตายไหม ตายไหมครับ
เฮีย
ไว้
ผมเองผมเองผมเอง
อะไร
เอาเอา
ผมเก่งมากครับ
ตาย
ดูพี่ครับพี่ดูในคลิปครับพี่นี่เก่งพี่นี่เก่งเออไอ้กระตุก
โอ้โห โอ้โห ลง ลงไปตามชื่อตามชื่อครับติดติดเลยครับ
มันกระตุก
เอิ่ม
ไอ้บอส
เย้ผมรอดแรก
พี่มันกระตุก
รางรถไฟแม่ง
เอาแล้วครับ
generate มาใส่หน้า
ไปแล้วครับ
ใช่พี่ของผมเหมือนกัน
พี่ไปแล้วครับ
ผมผมเจอเลยตรงบล็อกน้ำพอดี
พี่ไปแล้วครับโอ้โหรอดครับอันนี้ทีม
พี่วินจับมือครับโอ้โห
รอดเดียวผ่าน
พี่วิน
รอดเดียวผ่านครับโอ้โหแท็ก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 เลยครับ
หน้ากระแทกครับ
เฮ้ยเสียงเสียงดังอ่ะปรับปรับเสียงให้เบาลงหน่อยเมื่อกี้
โอ้หน้า
เปมาเสียงดังมากบอกหลายทีแล้ว
เปล่าผมตะโกนครับ
หน้ากระแทก
ไม่ พูดธรรมดาเสียงเราก็ดัง
เอ้ยเอ้ยหน้ากระแทกแล้วทำไมตอนลง
แต่แต่ไอโบ๊ทเนี่
ไอ้เหี้ย map map ไม่ generate อีกแล้ว
ย แต่อีโบ๊ทเนี่ย
ได้แล้วเขาผ่านแล้ว
โอ้ย ยี่สิบสี่แล้วอะ
ผ่านครับเอ้ยโบ๊ทผ่าน
พี่วินโอเคป่ะพี่วิน
โอเคดีแล้วครับดีแล้ว
โหทุกคนครับ
เหี้ย map มันไม่
เอาแล้ว
generate อ่ะ
ดูในคลิปได้ครับ
เอาแล้วไอเพนกวินไอเพนกวินเริ่มแล้วเว้ย
ทุกคนครับดูในคลิปได้ครับพี่พี่เกือบผ่านใช่ไหมโชว์
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
ฮะ
ผมนำแล้ว
<laughs> พี่เป้พี่เป้ครับกล้าตัวแล้วนะฮะกล้าตัวแล้วนะฮะ
โอ้ย
โหถ้ามันถ้ามัน generate แต่แรกมันก็ง่ายกว่านี้แล้วว่าเข้าใจป่ะ
เออนี่
อ้าวผ่าน
โอ้
เป้ลงเวียนไหนแล้ววะเนี่ยเป้ดำน้ำไปข้างล่างสุดเลย
อ้าวผ่านแล้ว อ้าวข่าวพีทผ่านเฉย
เฮ้ยหาของหาหาแต้มหาแต้ม
อ้าว
พี่เป้เราก็ยัง
อ้าวอยู่ไหนกันแล้วอ่ะ
หาแต้มหาแต้มก่อน
พี่เป้อยู่ไหนอ่ะ
พี่เป้ผม
ที่ลงมาตาม
เฮ้ยมา
ผ่านแล้ว
น้ำอ่ะ
ปุ๊บอ่ะมาปุ๊บไม่ต้องกดปุ่มไม่ต้องกดปุ่มไอ้นี่นะ
พี่นะ เฮ้ยเจอของแล้วเจอของแล้วเจอของแล้วปะ
กูทุบทิ้งเลยรำคาญ
<laughs> เขาห้ามทุบพี่ห้ามทุบบล็อก
จะกด ไม่มันจะกดอะไรกันมากมายหรอก
เจอของแล้วพี่โบ๊ท
เดี๋ยวนะต้องหาของก่อนว่ะ
เออ
พี่โบ๊ทเจอของแล้ว
โอเคเจอแต้มแล้วพี่
บนโต๊ะ เออ
อ๋อโอเคเฮ้ยแล้วกูลงมานี่ได้ไง
เอาพี่โบ๊ทเก็บยังอ่ะ
เฮ้ยเจอของบ้ามึงเอาขวดเปล่าพี่ทำไมเนี่ย
ไม่ใช่มันมันมีผมเจอกล่องอ่ะ
เพชรเพชรไหนอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยว พี่ยังเห็นอยู่เลยเดี๋ยว กูว่าต้องเสี่ยงดวงขึ้นไปกระโดดแล้วล่ะ
กูอยากไปหาของด้วยไม่น่าขึ้นมาเลย
เอาเป้ขึ้นไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวมันมีวิธีลงพี่โอ้โหบันไดโอ้โหโอ้โหกูไม่ลงละ bye bye bye
อันนี้พี่ต้องหาแต้มมันเป้ครับด่านสี่แล้วต้องหาแต้ม
เจอแต้มแล้วเจอแต้มแล้วแต่ว่ามันเก็บยากมันเก็บยากไม่ได้ซ่อนอยู่ใต้น้ำเลยเนี่ยพี่โบ๊ทขึ้นมาดิพี่โบ๊ทขึ้นมาขึ้นมา
ซ่อนอยู่ใต้น้ำ
ก็คือถ้าถ้ากดปุ่มไม่ติดอ่ะเขาให้ตีไอ้นี่อะไรนะ ตีกระจกแล้วก็ไปไป
โบ๊ทขึ้นมา
ไปขึ้นบันไดแทน
พี่โบ๊ทขึ้นมาเร็ว
แล้วก็มีมีไอ้นี่ด้วยมันมีลิฟต์ด้วยลิฟต์แบบ redstone torch อะโคตรเจ๋งอะ
โบ๊ทเร็วมาดูเห็นอะไรนั่นไหม
โอ้โห กูต้องเสียใช่ไหมเออ โอเคได้แต้มมาครับยอมแลกครับกับ
กับการเจ็บตัวหนึ่งครั้ง
เออ เพื่อให้รู้ว่าเรา Steep Family
อ่าโอเคครับ
ให้รู้เรารู้ว่า Steep Family ผ่านทุกด่านแต่ตายเยอะไปหน่อยนะ
ยี่สิบหกเนี่ย ไม่เยอะมั้ง
โอเคฮะ save แต้มครับเราได้แต้มที่ห้าแล้วครับ yes โอเครอบนี้ใคร
อ๋ออ๋อเออ
เอิ่มพี่เป้อะปุ่มหาย
เวลาเวลาข้ามด่านปุ๊บอะไม่เวลาข้ามด่านปุ๊บอะไม่ต้องกดนะไม่ต้องกดเขา
ไม่ไม่
save เขา save spawn ให้เราอยู่แล้วไม่ต้องกด
โอเค
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเค
เออเลยทุบทุบปุ่มทิ้งจะกดอะไรกันนักหนาวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ่ารอบนี้ผมไม่ได้พี่ผมเป็นผมเป็นน้องกลางอ่ะผมต้อง
งั้นเดี๋ยวผมเปิดให้ เออ ไม่ต้องแล้ว
เฮ้ยเฮียเฮียอะไร
ไอ้เชี่ยใครเปิดวะ
เอาแล้วครับนั่นแหละครับ
พี่โบ๊ทแหละครับเปิด
อ่าเป็นด่านอันนี้คือ โอ้โหเฮ้ยไอ้เหี้ยแค่มองด่าน
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
อ๋อรู้แล้ว
ไม่จริงเหรอ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านไงเข้าใจละเข้าใจละ
หลัง
นี่มันคือด่านอะไรอะพี่ดูวงจรไฟฟ้าหรืออะไรเนี่ย นี่ระบบคอมไอ้น้ำ ด่านนี้ใครตายเยอะถือว่ากระโหลกมากเลยอะ
อ้าวชิบหายแล้วกูตายตัวแรกแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
เหี้ยแล้วไงตายอีกแล้ว
ฮ่าฮ่า
นี่คืออะไรพี่เป้เฮ้ยอะไรอะตู้ครับ เฮ้ยนี่คือ
ผมจะผ่านอยู่แล้วว่า
พี่เป้
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้พวกเราได้โดนย่อส่วนจากดรมาเดา
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
ตายไปสองแล้วนะ
เราโดนย่อส่วนจากดรมาเดาพี่ ดรมาเดา ดรมาเดาย่อส่วนพวกเรา
ด็อกเตอร์มาเด้ามาเด้าอะนะ
เฮ้ยทำไมกูตายบ่อยอย่างเลยวะด่านนี้
ด็อกเตอร์มาเดาทำอะไรพวกเรา
อ๋อ
พี่เป้
เฮ้ยนี่มันอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ยเรานอนตื่นมาจาก
ทำไม
ดูประตูดิดูประตูดิ
เฮ้ยนี่อ่ะอ๋ออันนี้ห้องอาบน้ำ
เฮ้ยนี่คือประตู
อันนั้นผ้าเช็ดหน้า แล้วตรงนั้นเป็นโอ
อ๋อ โอ้
เฮ้ยพี่ยังตายไม่เลิกเลย
นี่เราโดนย่อส่วนนี่นะ
ด็อกเตอร์
หายละ
เดี๋ยวก่อน
มาเดาทำอะไรพวกเรา
เราจะทำไงดีเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ด็อก
เออ
ครับ
แป๊บนึงเพชรอยู่ไหนไปหาเพชรกัน
อันนึงฮะพี่เป้ตัด part ดีกว่า part นี้เราต้องมีสอง part นะฮะโอเคฮะก็ขอ จบ part เท่านี้นะฮะก็ใครชอบนะช่วยกดไลค์ครับ subscribe นะเดี๋ยวพวกเราต่อที่ part สองครับบ๊ายบายครับผม